สวัสดีค่ะ วัน วันนี้นะคะเราจะมา ทำสลามให้ดูกันนะ จาก คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าถ้ามีเวลาว่างจะอัดให้นะคะ แต่คือประเด็นคือตอนนี้เราก็ไม่หมายความว่าว่างนะคะ ก็คือว่างนิดเดียวเวลามันเหลือนิดเดียวนะคะ เพราะว่า เราต้องไปเตรียมตัวเข้าค่ายในวันพรุ่งนี้นะ ก็ก็มันว่างนิดนึงนะคะ เราก็เลยแบบเออ ยังไงก็สัญญาไว้แล้วเนาะก็ มาอัดให้ดูก่อนนะ ก็ นะคะ ก็จะมาบอกวิธีทำกันเลยวิธีแรกนะคะ แล้วขอบอกย้อนหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำไปแล้วนะ ถ้าเรามาทำให้ดูอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันคงจะเสียเวลามากๆเลยนะ วิธีแรกนะคะ เราก็ใส่กาวลาเท็กซ์อะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เป็นช้อนแบบนี้นะคะ ใส่เวลาจะใส่อะไรเราจะใส่ช้อนอย่างนี้ทุกช้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราใส่กาวเสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะหนึ่งช้อนเหมือนกันนะอ่าพอใส่เข้าไปแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันเลยนะคะ เป็นใช้ตะเกียบหรืออะไรคนก็ได้นะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เอ่อสีนะคะ สีผสมอาหารหรือเป็นสีโปสเตอร์ สีน้ำสีอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ วันนี้เราทำเป็นสีเขียวนะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ พอคนเข้ากันอีกครั้ง ก็ใส่แชมพูเข้าไปเลยนะคะ วันนี้เราใช้ของแพนทีนนะคะ ก็มันหอมดีนะ ก็ใช้ไปเลย ใครชอบอย่างอื่นก็ใช้ได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ พอเราคนเจ้าแชมพูกับสลามที่เราทำเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แป้งเย็นเภสัชนะคะ ย้ำนะคะต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ ยี่ห้ออื่นนี้ใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อ่ะ ก็ นะคะก็มันจะเป็น เอ่อกลิ่นมาดามนะ อืม มันก็ซื้อมาสิบสองบาทนะคะ มันก็เป็นกระปุกเล็กนะ ก็ใส่ไปเลยสองช้อนนะคะ เพราะว่ามันจะเปลืองแป้งหน่อยนะคะ สลามสูตรนี้นะคะ มันจะเปลืองแป้ง ถ้าใส่น้อยมันก็จะไม่เป็นนะคะ แล้วเราก็คนไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะมันก็จะเหนียวมากเลยนะคะ อ่ะแต่ว่าตอนที่เราคนใหม่ๆนี่มันจะเหนียวยิ่งกว่านี้อีกนะ อันนี้คือแบบเราทิ้งไว้ประมาณหลายนาทีแล้วอะคือสิบนาทีได้แล้วมั้ง อ่ะมันก็จะเริ่มไม่ติดมือแล้วนะคะ อ่ะ เนี่ยมือเราก็จะเปื้อนสีเปื้อนอะไรธรรมชาติต่างๆนานานะคะ อ่ะ แล้วก็แบบเออก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ตากพัดลมนะคะให้เขาแบบเออแห้งให้มันแบบ อืมอย่างเงี้ยก็ ถ้าเกิดคนเริ่มได้ที่แล้วคะเราก็พักเขาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะแล้วเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แต่ยังไม่ถึงตัวนะคะอันนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะเรากะว่าจะเอา สิบห้า นาทีเดี๋ยว สิบห้า นาทีต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก ประมาณ กี่นาทีไม่กี่นาทีเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่เขาแบบเออได้ที่ละโอเคละโอเค บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ ค่ะตอนนี้นะคะ มันก็เริ่มค่อนข้างจะได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยก็จะจิ้มดูมันจะไม่ค่อยติดมือเราแล้วนะ ก็จะจิ้มดูนะคะ อือฮึ มันก็จะ เอ่อเหนียวน้อยลงนะ เดี๋ยวเราจะขอเอาตะเกียบมาคน เข้าอีกทีหนึ่งนะคะ อึ๊บอึ๊บ เอ้ย นะคะ คนไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่คนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะก็นวดเริ่มได้ที่นะคะไป อันนั้นแล้วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ให้เทแป้งลงมือแล้วนะคะแล้วก็ ถูให้ทั่วมือของเราอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเรานวดเขาจะได้ไม่ติดมือนะคะ แล้วก็ปั้นเขาเหมือนเป็นปั้นเอ่อเหมือนปั้นดินน้ำมันเลยค่ะปั้นเป็นวงกลมๆเลยนะคะ ปั้นเป็นโลดค่ะ ก็ เขาจะเริ่มแบบ เออไม่ติดกันไม่ติดเราไม่ติดมือ นะคะ นี่เนื้อเขาก็จะแบบยืดนะคะตอนใหม่ๆก็จะยืดเนาะ หลังๆก็จะแบบเออ <laughs> เป็นแบบที่เห็นนะคะ ถ้าหลังๆมันก็จะแบบตอนแรกๆมันก็จะยืดมากๆเลยนะคะ หลังๆนานเข้านานเข้ามันก็ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามันนานๆเข้าอ่ะ มันก็จะแบบไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ พอยืดแล้วมันก็ขาดอย่างนี้นะคะ มันก็จะพบปัญหานี้บ่อยนะ แต่ว่าก็ถามว่าเล่นได้ก็คือเล่นได้นะไว้บี้เล่นหรือกดเล่นอะไรประมาณก็ได้อยู่แต่ คือยังไงอ่ะมันเป่าค่อนข้างยากแล้วก็แบบคลี่ออกยากมากเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ไม่รู้วิธีแก้จะแก้ยังไงดีนะ ก็เดี๋ยวถ้าใครมีวิธีแก้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาดูเจ้านี่ก่อนนะคะคิดจะว่าอ่า มันเป็นโรตีก็แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราขอปิดพัดลมก่อนนะ ค่ะ ก็พื้นนี่เราเอาแป้งโรยไปนะคะ แบบเวลาเราถูอะไรอย่างนี้ เขาจะได้ไม่ติดพื้นนะ แล้วก็ถูถูถูเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็แบบเออยืดเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วลองยืดเขาดู ว่า มันก็เยลแบบนี้ก็มันยืดดีนะคะ มันก็ถือว่า อ่าเราก็ทำสำเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะขอไปนวดอีกสักแป๊บหนึ่งตากหน้าพัดลมนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูตอนที่แบบมันได้ตัวแล้วคือแบบเออมันเป็นสลามแล้วล่ะ เออเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เรานวดไปได้สักพักแล้วนะคะ เขาก็เริ่มมีแบบเออไม่ติดมือละ เอออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะยืดมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบความยืดให้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดให้ดูนะ ยืดมากเลยนะ จะยืดลงอ่ะ ยืดมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญกลิ่นมันจะหอมมากแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ มันจะหอมมากเลยอยากได้ให้ได้ดมจริงๆนะคะ คือกลิ่นมันหอมมากๆเลย นะคะก็ เนี่ยมันก็จะยืดมากนะคะ แล้วมันก็จะ เป่าได้นะคะ มันเป่าได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะ แล้วก็แหวก ออกให้มันเป็นรูใสๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เป่า เราต้องรีบๆเป่านะคะ ไม่งั้นมันจะ ยานนะ เอาใหม่นะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มันจะ เป่าได้นะ แล้วมันหอมมากเลยนะคะ มันเป็น หอมกลิ่นชมพูผสมกับแป้งเย็นมันจะหอมมากๆเลยนะ มันอาจจะติดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ติดแบบติดถาวรก็คือเรายังซ้ำๆออกได้นะคะ ก็ มันก็มีข้อเสียนิดหน่อยนะ แต่มันก็โอเคอะเล่นได้นะ มันก็สนุกดี นะคะ แล้วอีกอย่างคือมันไม่ติดเสื้อผ้าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาแปะเสื้อผ้าให้ดู มันไม่ติดนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อ่ะ เราผ้าห่มให้ดูนะคะ เราแปะไปแล้วนะคะ นี่มันไม่ติดเลยนะคะ มันไม่มีแบบฝังอะไรอยู่ข้างในเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเล่นกับพัดลมให้ดูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะ มา เล่นหน้าพัดลมกันนะคะ โอ้ อีกรอบนะ อ่ะ ออกสิ เย่นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันนะ บ๊ายบาย ลองไปทำดูนะคะ ยืดมากเลย แล้วก็รักษาดีๆด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ กระด้างแบบตัวนี้นะคะ มันจะคุณสมบัติแตกต่างกันมากเลยจะบอกให้ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สลาม